สวัสดีครับ ผมจะมาอัปเดตตัวของ Luna ในกระดาน Binance นะครับ คลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อศึกษาราคาและก็แนวคิดเท่านั้นไม่ใช่เป็นคลิปที่แนะนำหรือชักชวนในการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับว่าของใน โอ เค เอ็กซ์ เมื่อวานนะครับสภาพคล่องมันไม่มีนะครับผมแล้วก็ราคาแท้จริงอ่ะมันมันไม่มันมันไม่ใช่ราคาที่แบบเห็นอยู่แต่ละกระดานนี่ต่างกันมาก บางกระดานอยู่ศูนย์หนึ่งตัว บางกระดานอยู่ศูนย์สามแล้ว ดังนั้นแล้ว โอ เค เอ็กซ์ ตอนนี้เริ่มมี Market Maker เริ่มทำงานแล้วนะครับ เมื่อก่อนมีแค่แค่นี้นะครับ เพื่อนๆเห็นนะก่อนหน้านี้เมื่อวานเนี่ยมีแค่สามช่องก็คือพวกเราหรือว่านักลงทุนกันเองอ่ะที่ตั้งตั้งขายนะครับ เจ้าของตลาดเขาไม่ไม่รับส่วนรู้ส่วนไม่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 เอามาวางขายแล้วนะครับ ดังนั้นแล้วส่วนเกินส่วนขาดส่วนเบ้าตรงนี้อาจจะเป็นของคนที่ตั้งรับหรือตั้งขายอยู่นะครับผมนะครับ แล้วทีนี้ถ้าเราจะบางคนหัวใสนะครับหมายความว่าตอนนี้ใน Binance อยู่ที่ศูนย์สามตัว ซื้อ Binance แล้วก็มาขายใน โอ เค เอ็กซ์ ดีไหมอ่า Binance อยู่ที่ศูนย์สามตัวใช่ไหมครับ ส่วนในของ โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์สองตัว ดังนั้นแล้วบางคนหัวใสนะครับเอามาขายในนี้ ถ้าขายได้ก็โอเค ถือว่าโชคดีไปนะครับผมก็นี่เป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ลองทำดูนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันได้หรือเปล่า แต่ยังไงถ้าเกิดซื้อเนี่ยควรที่จะให้มันเท่ากันกับกระดานอื่นดีกว่านะครับ เพราะว่ากระดานของ Binance ในศูนย์สามตัวอยู่ของ โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยอยู่ศูนย์สองตัวเองนะครับ ก็ยังไงก็มันมีความเสี่ยงสูงนะครับ แต่ยังไงก็ลุ้นกันต่อไปครับ ก็ยินดีกับทุกคนที่พอได้ ขายจากการที่ขาดทุนพอได้ขายขึ้นมาบ้างนะครับผมนะ ผมเองก็ไม่รู้จะบอกยังไงเหมือนกันนะครับ หวังว่าทุกคนคงมีกำไรนะครับ และขอให้ทุกคนอขอให้ตัวนี้กลับมานะ แต่ไม่ใช่ว่ากลับมาแค่ไหนนะครับผมนะ ก็อาจจะต้องจัดสรรพอร์ตใหม่นะครับผม แล้วก็คิดว่าราคามันขึ้นไปอีกหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็คิดต่อนะ ตอนนี้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับ สมมติว่า นี่คือความหมายนะครับ นี่คือความหมายนะ เดี๋ยวผมคิดให้ฟังนะครับ แต่ไม่ใช่ซื้อตามนะ แต่ไม่อ่ามีเงิน หนึ่งพัน บาท สมมุตินะครับ อ่านจุดศูนย์ศูนย์เจ็ด เราจะได้ประมาณ หนึ่งแสนกว่าหน่วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปตัวบาท อ่า เราก็ได้ประมาณ หนึ่งแสนกว่าบาท ถ้าเกิดขึ้นไปสองบาท อ่า สามบาท สี่บาท ห้าบาท อะไรแบบนี้ หรือจะไปแบบ อ่า หน่วย หน่วยสิบร้อยพันนะครับ หาร หนึ่งพัน บาท ตอนลงมันลงหนักได้ใช่ไหมกำไรได้ แต่ตอนขึ้นมันก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่อาจจะไม่มีใครน่าเชื่อถือแล้วสำหรับเหรียญตัวนี้นะครับ หน่วยสิบร้อยพันนะครับ หาร อ่า หนึ่งหมื่น หาร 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 จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด พยักร้ายศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับผม แล้วก็เราไปคูณกับ สามสิบ นะครับ เราจะได้ประมาณเท่านี้ ถ้าเกิดมันวิ่งไปนะครับ อ่า ตัวนี้กระดานน่าจะจ่ายเต็มมั้งครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ฟิวเจอร์นะครับ หรือขึ้นไปทัวร้อยก็แล้วแต่นะครับ อันนี้แค่พูดลอยๆนะครับ คลิปนี้ก็เตือนมีความเสี่ยงสูงนะครับสำหรับ Luna นะครับ แต่แค่บอกว่าเออข่าวดีก็คือมันมีให้เทรดแล้วนะครับผมนะครับ ก็ยังไงก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ราคาที่มันไม่ตรงกับกระดานอื่นๆนะครับ ก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมนะครับ โอเคนะครับ เนี่ยผมว่าเดี๋ยวของ Luna เนี่ยของ โอ เค เอ็กซ์ มันจะลงมาที่แถวๆราคาเท่ากันของในกระดาน Binance แน่นอนเลย มันต้องปรับตัวลงมา ก็เหมือนกับตอนของคลับนะครับ ที่ผมบอกทุกคนว่าอ่ามันอยู่แปดร้อยกระดานนอกมันอยู่สองร้อย สามร้อยแล้วไม่ฟังกันนะครับ สุดท้ายก็ต้องลงเหลือหนึ่งสตางค์นะครับก็โอเค ขอให้ทุกคนโชคดีครับ คลิปนี้ไปก่อนแล้วจ้า สวัสดีค่ะ